มีคนที่จนยากต้องลำบากสารพัดแสนขัดสน อย่ากินทิ้งกินขว้าง ตั้งใจตนสงสารคนอื่น
โรงเรียนบ้านหนองแซง ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน โครงการอาหารเสริมนม โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านหนองแซง ได้ดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อม โรงเรียนได้มีการจัดเตรียมภาชนะที่ปลอดเชื้อ โดยการนำภาชนะมาผ่านความร้อนก่อนที่นักเรียนจะนำไปใช้รับประทานอาหาร ทั้งนี้โดยการกำกับดูแลของครูเวรและครูประจำชั้น เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุกับนักเรียน สอง การดำเนินการ ทางโรงเรียนบ้านหนองแซง ได้จัดทำตารางรับประทานอาหาร แบ่งออกเป็นสามช่วงเวลาคือ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลารับประทานอาหารของระดับอนุบาล เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลารับประทานอาหารของชั้น ป หนึ่ง ถึงชั้น ป สาม เวลา สิบสองนาฬิกา เป็นช่วงเวลารับประทานอาหารของชั้น ป สี่ ถึงชั้น ป หก เพื่อลดความแออัดในการนั่งรับประทานอาหารของนักเรียน และมีการนั่งเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลตามมาตรการ Social Distancing ทั้งนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดทำจุดล้างมือแบบเท้ากดลดสัมผัสไว้สองจุดตรงทางเข้าโรงอาหาร นักเรียนที่ผ่านจุดล้างมือจะเดินเข้าแถวตามจุดที่โรงเรียนกำหนดเพื่อรอรับอาหารจากแม่ครัว โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ทางโรงเรียนบ้านหนองแซงได้มีการกำกับดูแลเอาใจใส่ และให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารเสริมนม โดยทางโรงเรียนได้มีคณะกรรมการตรวจเช็คอุณหภูมิ คุณภาพของนม โดยอุณหภูมิต้องไม่เกิน เจ็ด องศาเซลเซียส และมีการตรวจนับความครบถ้วนของนมทุกวัน เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของนักเรียนต่อไป